สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง นะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูโบนะคะ ในหนังสือนะคะ เล่มสีเขียวนะคะ คุณครูได้แจกไปแล้วนักเรียนเปิดหน้าที่สองเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนกันนะคะ เรื่อง Welcome Reach and Match นะคะ Uh, listen and point and repeat นักเรียนเห็นไหมคะ จะมีเพื่อนๆนะคะ มีผู้ชายแล้วก็เพื่อนๆผู้หญิงนะคะ เหมือนที่นักเรียนมาโรงเรียนก็เจอเพื่อนผู้ชายและเพื่อนผู้หญิงนะคะ เวลาที่เจอกันนะคะ จะทักทายกันว่าอย่างไร คำว่า hello
Exercise one. Listen, point and repeat.
Hello, I'm Tommy.
Hello, I'm Jenny.
Hello, I'm Bobby.
Hello, I'm Jimmy.
อ่านักเรียนจะเห็นได้ว่านะคะ เพื่อนพูดคำว่า hello I'm Jimmy คนนี้ใช่ไหมคะ ชื่อ Jimmy Hello I'm Tommy คนนี้ใส่แว่นนะคะ ชื่อ Tommy แล้วก็น้องผู้หญิงคนนี้ชื่อ Hello I'm Jenny เห็นไหมคะ Jenny คนนี้นะคะ Hello I'm Bobby Bobby เห็นไหมคะ Bobby อ่า พูดคำว่า hello I'm ชื่อตัวเอง เช่นคุณครูนะคะ Hello I'm Bo เป็นการทักทายกันนะคะ เปิดหน้าที่สามนะคะ นักเรียนดูนะคะ มีเพื่อนชื่ออะไรบ้างเนี่ย นักเรียนจำได้ไหม เขาให้โยงเส้นใช่ไหมคะ ในหน้าที่สามนะคะ โยงเส้นว่าใครชื่ออะไร อ่าลองฟังดูนะคะ
Student's Book, Start a Unit. Exercise two. Look, listen and say.
This is Tommy. This is Bobby. This is Jenny. This is Jimmy.
อ่านักเรียนจำได้ไหมคะ เพื่อนชื่อ ทอมมี่ บ๊อบบี้ เจนี่ จิมมี่ นะคะ นักเรียนจำได้ไหม ใครชื่ออะไรโยงเส้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงนี้กันนะคะ คำว่า hello เป็นคำทักทายแรกนะคะ ในบทเรียนที่หนึ่ง มาฟังกันเลย
Students' Book, Starter Unit, Exercise three. Listen and sing.
Hello.
Hello, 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 Jenny. Hello, hello, hello. Hello, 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 Bobby. Hello, hello, hello. Hello, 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 Tommy. Hello, hello, hello. Hello, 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 Jenny. Hello, hello, hello. Hello, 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 Bobby. Hello, hello, hello. Hello, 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 Tommy. Hello, hello, hello.